ก่อน
เป็นไรก่อน ทำหน้าอย่างไม่อยากเจอหน้าพี่
ผมไม่คิดว่าพี่เมฆจะมาด้วยครับ
เสื้อแจ็คเก็ตเก่าของกรอลิสเอาไปดีไซน์ให้ใหม่ นี่ ถูกใจไหม
ไหน ลองใส่ดูสิว่าใส่ออกมาแล้วจะเท่เหมือนพี่หรือเปล่า <laughs> มา
พี่เมฆตามสบายเลยครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้
กรไม่คุยกับอลิสกรรำคาญอลิสเหรอ
นี่อลิสจะไม่เข้าใจสถานการณ์อีกเหรอ
แต่กรก็ไม่เห็นรำคาญเบลเลยอะ
สรุปที่พูดไปเมื่อกี้ไม่เข้าใจใช่ไหม
อลิส พี่ว่าเรากลับก่อนเถอะ
ทำไมกรต้องทำเหมือนอลิสเป็นส่วนเกินด้วย
พอเถอะอลิสอย่าทำให้กรปวดหัวไปมากกว่านี้เลย แค่นี้กรก็เครียดจะตายอยู่แล้ว
งั้นกรก็พูดมาตรงๆว่ากรไม่อยากเจออลิสแล้ว
เมื่อก่อนเวลากรคิดถึงอลิส กรจะมองดูสร้อยเส้นนี้ แต่ตอนนี้ กรไม่ต้องการมันแล้ว
เอาอลิส แม่อลิสเป็นอะไรอะลูก
มีเรื่องกับกรนิดหน่อยอะครับ
จากที่เห็นเนี่ยไม่นิดหน่อยแล้วแหละ ก่อนทำอะไรอลิสอีก
ก็ เถียงกันนั่นแหละ ผิดด้วยกันทั้งคู่อะ
เมธ ทำไมต้องปกป้องกรด้วยเป็นน้องแท้ๆก็ไม่ใช่
ชีวิตเมฆกับกรเนี่ยมันคล้ายๆกันนะ พ่อตายตั้งแต่เด็กแม่เลี้ยงมาคนเดียวก็เลยเป็นลูกชายที่ผูกพันกับแม่มาก เมฆเข้าใจแล้วก็ สงสารกรมัน
อูก็สงสารนะ แต่มันคนละเรื่องกับที่ทำลายครอบครัวอู
ยกโทษให้น้องมันเถอะ ตอนนี้มันกำลังแย่นะ
น้องสาวของอูก็กำลังแย่เพราะกรเหมือนกัน
ถ้ารู้อย่างนี้ฉันคงไม่ใช่อารมณ์ทำร้ายเธอ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ